บ้านพวกเจ้าคือบ้านข่อยบ่ เบิ่งมันข่อยอะ มันประมง ถากหุ่นเด้นี่ บ่แม่นมาดำนา
มื้อนี้เป็นวันหยุดอีกแล้วจ้า เสาร์นี้ก็สิพาเด็กน้อยไปเลาะท่งเลาะท่าคือเก่านั่นล่ะจ้า ไปหากินข้าวท่งข้าวท่ามันแซ่บเด้จ้าพี่น้อง สิไปเลาะเบิ่งหุ่นมันจ้า พรานนพปลูกมันไว้อยู่หัวนาจ้าหน่อยหนึ่ง
มาถากหุ่นมันครับวันนี้ ปักเบ็ดไว้ มาลุ้นกันเนี่ย เห็นหยบๆ อยู่ทางนี้ครับ
เซาเมื่อยแล้วก็มาเลาะยามเบ็ดจ้า หาแนวกินเที่ยงจ้า
มันหมานอยู่เด้อ ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับ มาดักเบ็ดไว้ ถากหุ่นมันเสียบเหยื่อไว้ พอได้ต้มหม้อปลาร้าพอดี โอ้ บักได้หน่อย เลาะดูไปอีก
กินข้าวเที่ยงอิ่มแล้วก็นอนเซามีแฮงจ้า พรานนพก็เหลือบไปเห็นภาพบรรยากาศ น้องชายกับพี่ชายจักเฮ็ดอิหยังให้กันจ้าพี่น้อง เบิ่งจั่งหนึ่งก็มาคือลิงน้อยแท้น้อ
มันประมงเด้อ ไม่ใช่มาดำนาได้อนี่ มาถากหุ่นมัน <laughs> มันประมง <laughs> หัวใหญ่คือเก่า
ก็ยังมีคนถามอยู่จ้า น้ำขังร่องปานนี้เจ้าสิได้กู้อยู่บ่ ได้กู้คือเก่าจ้าพี่น้อง มันขังบ่โดนดอกจ้า เพราะว่าพรานนพวางแผนไว้ดีอยู่ ฝนตกมาจอกแจกก็ขังแหน่เป็นธรรมดา แต่ว่าพรานนพก็ทำทางน้ำไหลลงไปหานาจ้า ขังบ่โดนบ่พอมันสิเน่าดอกจ้า ถากหุ่นมันว่าสิแล้วบ่แล้วซ้ำจ้าพี่น้อง ฝนมาตกกวนก่อนจ้า อยู่บ่ได้จ้า ย้านเด็กน้อยไข้อีก ก็เลยได้ฟ้าวขับรถกลับบ้านจ้าพี่น้อง
ลงบางพริกบางพญาก็